ดูประธานเลยสัตว์
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
คนหาวแล้วอ่ะ อย่างโหดเลย โหดร้ายทารุณ ตัว โดเรมอนยังยังวิ่ง ตัวเฮ้ย ระวังด้วยระวังด้วยมีเยอะ ลงบ้านเหลืองบ้านเหลือง เฮ้ยหลายจุดนะหลายจุดนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีเพื่อนซ้อนให้อยู่ ดาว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  ยังอยู่น่าจะอยู่แถวบ้านแดงหรือเปล่า บ้านที่เราอยู่กันนะ ลองเด้อ บ้านผมเคลียร์นะบ้านผมชั้นบนเคลียร์อยู่ อืมมีสิทธิ์ ที่ล่างหน้าตรงเขามีตัว ใช่ใช่เฮ้ยอ๋อ ร่วงดีอย่างเงี้ย ใช่มันมาจาก เออเหมือนกล่องมันเปิดไปแล้วอ่ะอ๋อมันอยู่โดเรมอนอ่ะ อยู่ตรงเนี้ยโดเรมอนตรงเนี้ย เห็นใส่เสื้อแดงอ่ะ ลองนะ ไม่ไปบ้านเขียวรั้วขาวแล้วน้องชาย ถ้าซ้ายมือ ถูกเลยไปไปห้องน้ำแล้วโซนกลางแล้ว ออกมาตัวหนึ่งไม่ใช่คนละตัวนะ คนละตัวนะน้องไม่ใช่ตัวนี้เพราะไอ้นั่นใส่เสื้อแดงแดง ใช่ สวยเดี๋ยวตามให้ ดาววีเอสดาววีเอสดาว น้องบนบ้านบนบ้านน้องโดเรมอนหนู ไอ้ห่ำเอ้ย ไม่ดาวอะ ดาวดาวดาวของเขาดาวของเขาดาวบนบ้านดาว เนาะ เป็นไงบ้าง สวย ต้องไปชุบน้องมันก่อนนะ ถ้าอย่างตกเลย ยังขอบวงอยู่ เอ๊ะ นี่เน่นี่เน่ โอ้ยเลสโซน เห็นจอนะเหมือนจอนะ จะยิงใครแหละ บ้านแตกยังไม่เห็นนะม้าเหรอ พี่ดักซะพี่ดักดูสลิงให้อยู่ หนูไปเล่นฝั่งไอ้ทางซ้าย มีสิทธิ์ ตั้งแต่ข้าพเจ้ายังไม่เห็นนะ เจ้าจงดูไว้ให้ดีด้วย นะ ก้อนหินมาแล้วเจ้านะ มีวิดเอส ไปดอ สลิงมาแล้วสลิงเริ่มมาแล้วเริ่มดูแล้ว อย่างตึงเลยอ่ะ ฝั่งสลิงกับสองนะ มาแล้วมาแล้ว นะ ดาวหนึ่งดาวหนึ่งตัวประชิดดาวหนึ่ง ครับผม ดาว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 ชุบได้ชุบได้ชุบได้สวย โอ้ น่าเฉย ที่นอนแล้ว